โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อเนาะสำหรับไฟล์เตรียมสอบครูผู้ช่วยนะคะ ก็คือเราก็จะเข้าไปใน Messenger เนาะที่มีการให้กดแอดไลน์ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย โอเค แล้วมันบางท่านอาจจะขึ้นหน้านะคะ บางท่านอาจจะขึ้นเป็นแบบนี้ ให้เรากดตรงจุด 3 จุดด้านล่างนะคะ แล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์ภายนอกค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ พอแอดไลน์ปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็นหน้า Add Friend เราก็กดดูที่สินค้าได้เลยนะคะ ก็จะเข้าไปที่ร้านนะคะ พอเข้าไปที่ร้านก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อสอบอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการคลิกที่ข้อสอบได้เลย เล่มหนังสือตะลุยโจทย์นะคะ คลิกได้เลย คลิกเสร็จปุ๊บเราก็นะคะ เพิ่มลงรถเข็นก็ได้หรือว่าซื้อเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราจะซื้ออย่างเดียวเราก็กดซื้อเลยได้เลยค่ะ ซื้อเลยตรงนี้นะ ซื้อเลยนะคะ โอเค ทีนี้เขาก็จะให้กรอกที่อยู่ด้านบนนะคะ ที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวก็ลองกรอกดูเนาะ ในที่อยู่เนี่ยเขาก็จะมีให้กรอกหมายเหตุหรืออีเมลอะไรด้วย เพราะฉะนั้นก็รบกวนกรอกมาให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะส่งไฟล์อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้คูปองร้านค้า ถ้าคุณครูยังไม่ได้สั่งซื้อก็จะมีคูปองขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ ถัดมาเราก็จะไปชำระเงินนะคะ ชำระเงินก็คือให้มาที่ตรงนี้เลย มันก็จะมีวิธีการชำระเงินนะคะ มีพร้อมเพย์ มีบัตรเครดิตอะไรต่างๆ ถ้าสะดวกสุดของคุณครูก็น่าจะเป็นพร้อมเพย์ ก็เลือกพร้อมเพย์ได้เลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ของคุณครูจะเป็นการลดราคาแล้วเนาะ ก็จะเหลือประมาณ 199 บาท กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ พอกดสั่งซื้อสินค้าปุ๊บหน้าจอเขาก็จะเด้งให้สแกน QR code นะคะ โอเค เท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชำระเงินให้เรียบร้อย ถ้าเราชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นหน้ามาเรียบร้อยเลยว่าขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็รอทางเพจนะคะ จะส่งไฟล์ให้นะคะ